สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์นะครับ ว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คนเกิดวันเสาร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันเสาร์นั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไป กับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ และตอนนี้ที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้เลยนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคมนี้ ไพ่ The Alchemist จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ ใครที่เคยเจอปัญหาเคยเจออุปสรรคในเรื่องงาน การงานทำงานแล้วไม่ราบรื่นติดขัดในเรื่องงาน หรือว่ามีอุปสรรคมีปัญหาในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่อุปสรรคปัญหาต่างๆกำลังจะได้รับการแก้ไขได้รับการจัดการ อะไรที่เคยติดขัดเลื้อรังยืดเยื้อเป็นเวลานานกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้น และเป็นการผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ด้วยดีนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะต้องจับงานสองงานทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน บางคนอาจจะเจอกับความวุ่นวายที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ บางคนเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะหาอาชีพเสริมได้ นะครับมีอาชีพเสริมมีอาชีพเพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่นะครับเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสนะครับในเรื่องงานเข้ามาเป็นโอกาสดีๆที่จะทำให้คนเกิดวันเสาร์นั้นต่อยอดได้นั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ได้จับโปรเจกต์ใหญ่ได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆบางคนได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆการได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับมีจังหวะชีวิตที่ได้แสดงฝีมือได้แสดงศักยภาพในเรื่องงานให้ผู้อื่นนั้นได้เห็นได้ยอมรับในตัวเรานั่นเองนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงไพ่ Judgment ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการฟื้นคืนในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์คนค้าขายจากที่เคยค้าขายไม่ดีหรือว่าเคยมีปัญหานะครับหรือว่าหากค้าขายดีอยู่แล้วก็จะค้าขายดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ค้าขายแบบมีหน้าร้านนะครับส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการทำธุรกิจดูจะเริ่มเป็นไปในทิศทางที่ดีเห็นเค้าลางที่ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่ธุรกิจจะฟื้นตัวนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายการเจรจาธุรกิจหรือว่าการตกลงการต่อรองใดๆกับหุ้นส่วนกับคู่ค้าก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีดูจะราบรื่นกว่าที่เคยเป็นนะครับคนเกิดวันเสาร์ครับส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทนะครับเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพต่างๆก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคมนี้ดูจะเป็นช่วงที่มีความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานก็ว่าได้นะครับส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานหางานสมัครงานเท่าไหร่ยังไม่ได้งานสักที สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับหากสมัครงานก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานเพราะฉะนั้นอย่าลืมมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับส่วนน้องๆนักศึกษานักเรียนทั้งหลายนะครับช่วงนี้การเรียนดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขอเพียงแต่คุณตั้งใจอ่านหนังสือตั้งใจเรียนนะครับ ผลคะแนนนะครับผลสอบหรือว่าสิ่งที่ตั้งใจไว้จะเป็นจริงได้ไม่ยากเย็นนักส่วนใครที่กำลังจะไปสอบนะครับเพื่อชิงทุนนะครับหรือว่าสอบเพื่อวัดผลต่างๆก็เรียกได้ว่าผลการสอบจะออกมาเป็นที่น่าพอใจใครที่ตั้งใจลุ้นผลสอบว่าจะสอบได้ไหมสอบติดไหมมีเกณฑ์จะสอบได้สอบติดนะครับน้องๆทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปนะครับก็ขอให้ทุกคนนั้นมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในเรื่องของการงานที่ทำอยู่นะครับแล้วทุกหยาดเหงื่อแรงกายความพยายามของคุณจะกลับมาตอบแทนคุณอย่างงดงามอย่างแน่นอนในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ดีกันก่อนต้องบอกว่าการเงินที่เคยติดขัดการเงินที่เคยมีปัญหาดูสถานการณ์ต่างๆนั้นกำลังจะผ่านพ้นคนเกิดวันเสาร์กับไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นการเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัดมีเงินใช้ไม่ขัดสนไม่ขาดมือเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำดีๆในเรื่องเงินเงินทองทองจากบุคคลที่สามนะครับอย่างเช่นไปพบปะผู้คนไปประชุมงานได้พูดคุยกับผู้คนบางคนจะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ได้จับโปรเจกต์ใหญ่ได้จับเงินก้อนนะครับหรือว่าได้พบเจอกับโอกาสดีๆในเรื่องเงินบางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้เสริมมีรายได้เพิ่มจากปกติที่เคยมีก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ต้องบอกว่าดวงการเงินเรียกได้ว่าบุคคลที่สามหรือว่าบุคคลอื่นที่นะครับคุณไปพูดคุยไปพบเจอเนี่ยเขาจะนำพาเอาโอกาสดีๆหรือว่าช่องทางในการทำมาหากินในการหาเงินมาให้แล้วทำให้คุณนั้นมีเกณฑ์ที่มีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ก็ว่าได้คนค้าขายช่วงนี้ค้าขายดีขึ้นการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนหมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับการหมุนเงินนะครับการหมุนเวียนของเงินนะครับใน ระบบธุรกิจของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินคล่องตัวดี คนทั่วไป คนที่เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินดี การเงินคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย นั่นก็คือไพ่สามถ้วย ไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการไปปาร์ตี้ ไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์แล้ว มีเรื่องให้ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ บางคนกลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดแล้วนะครับมีเรื่องให้ต้องเสียเงินให้กับคนในครอบครัว คนใกล้ชิด คนใกล้ตัวนะครับ เรียกได้ว่ามีเรื่องที่ต้องใช้เงิน มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายนะครับ เรียกได้ว่าการเงินในช่วงนี้ แม้การเงินจะดี การเงินจะคล่องตัว แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่มีเงินไหลออกนะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังให้ดีในเรื่องของการเก็บเงิน ช่วงนี้บางคนจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับ มีมากก็ใช้มาก มีน้อยก็ใช้หมด ไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีในเรื่องของการเก็บออมนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ รวมถึงในเรื่องของรายจ่ายต่างๆ ที่เรียกได้ว่ายังเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้น ยังมีเกณฑ์ที่มีเรื่องต้องใช้จ่ายนะครับ ไม่ว่าจะมาจากนะครับ รายจ่ายของคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวคนในครอบครัว ก็มีเกณฑ์เกิดได้ทั้งนั้น คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภ คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภไหม ต้องบอกว่า พอที่จะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภกับเขาอยู่บ้าง แต่ต้องเป็นคนที่บุญกุศลบุญบารมีถึงขนาด และถึงช่วงเวลาที่จะมีโชคลาภจริงๆ ไพ่สามถ้วยจะพูดถึงถ้าเสี่ยงโชค ก็มีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้นะครับ ไพ่ The Emperor จะพูดถึงการที่คนที่มีอำนาจ คนที่นะครับมีบุญบารมีจะนำพาเอาความโชคดีนำพาเอาโชคลาภมาให้กับคนเกิดวันเสาร์นั่นเองนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย หากเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับ มีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญ ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับ ดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับ ว่า สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่สดใสเอาเสียเลยคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็นไพ่สองคทาที่เตือนให้คนเกิดวันเสาร์นั้นระวังในเรื่องของสถานการณ์จับปลาสองมือคบคนสองคนในเวลาเดียวกันไพ่สามดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเกณฑ์ที่ต้องเสียใจเสียน้ำตาเพราะคนรักรวมถึงระวังปัญหารักสามเศร้าความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนหรือว่าซับซ้อนมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ไพ่ The Chariot จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีความขัดแย้งการอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการลงไม้ลงมือกันได้คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังให้ดีนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ค่อยจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นักให้ระวังในเรื่องของการคบซ้อนการจับปลาสองมือการคบคนสองคนในเวลาเดียวกันนะครับการมีปัญหาคนที่นะครับเรานั้นคบหาดูใจอยู่มีคนเข้ามาชอบพอเขาด้วยเช่นกันอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นยุ่งยากยุ่งเหยิงได้นะครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามครับการที่คุณนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับปัญหามือที่สามรักสามเศร้าความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนหรือว่าซับซ้อนนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการที่คนรักอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณนั้นต้องเสียใจเสียน้ำตาก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันจะมีกรณีใดกรณีหนึ่งเกิดขึ้นกับคนเกิดวันเสาร์ในช่วง สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบ มกราคมนี้นะครับไพ่ The Chariot จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งหรือว่าบางคู่ก็จะทะเลาะกันอย่างรุนแรงมีเหตุให้ลงไม้ลงมือกันได้อันนี้ต้องระวังนะครับไม่ดีเลยนะครับการทะเลาะกันแล้วลงไม้ลงมือกันแบบนี้ไม่ดีแน่ๆนะครับขอให้ประคับประคองสติให้ดีนะครับแล้วก็ระวังทั้งตัวเราเองนะครับที่จะเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าระวัง ประคองสติให้ดีอย่าเป็นผู้ไปกระทำเขาด้วยเช่นกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับคิดจะรักใครชอบใครมักจะอยู่ในจุดที่ต้องผิดหวังต้องเสียใจทุกทีไปเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ ขอให้นะครับมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบๆตัว มองหาความสุขง่ายๆ ใกล้ๆตัวนะครับ แล้วชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น ทุกข์น้อยลงนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับ เอาละครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปครับ ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ และสำหรับตอนนี้นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงนั้น มีปุ่มแตงแล้วนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็จะขอขอบคุณด้วยใจครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพร คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับ หากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใด เรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติ แก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า